สวัสดีครับ วันนี้ Taara สายแกร่งของเรา วันนี้จะมาลองหัดเล่นให้ดูนะครับ ว่าความแข็งแกร่งความถึกเป็นยังไงบ้าง Taara ออกไปแล้วครับ วิ่งไปแล้วก็หมุนค้อนหนักๆแค่ไหนแล้วก็วิ่งไปได้นะครับ หมุนสู้ๆไปนะครับ Taara เล่นไม่ยากนะครับ ถ้าเราเล่น step เป็นนะครับ ถ้าเลือดจะหมดเมื่อไหร่เราก็หนีเข้าป้อมนะครับ ถ้า skill สองออกเราหมุนหมุนอย่างเดียวนะครับ ช่วงนี้เก็บ เก็บพลังนะครับ ถ้า skill สามมีเมื่อไหร่ เราค่อยดูดนะครับ ยังไงมันก็ไม่ตายครับ ตายยากครับ Taara วิ่งไปครับ สู้ได้สบายครับ อย่าไปกลัวครับ ใครที่หัดเล่น Taara ใหม่ๆ ลองดูว่าความแข็งแกร่งของ Taara นะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าจะเอากันลงง่ายๆนะครับ เล่นไปสู้ไปนะครับ เจอป้อมก็ใส่ป้อมเลยครับ อย่าไปกลัว สู้มาเรามีกระโดดนะครับ สามารถกระโดดหนีได้ครับ เลือดน้อยยังไงก็ไม่ถอยครับ สู้อย่างเดียวครับ ก็ยังกิน Taara ไม่ลงนะครับ ต้องดู step ต่อไปนะครับ นี่ป้อมมีก็ลุยไปครับ สู้ไปตามเพื่อนไปนะครับ อย่าไปถอยนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ถ้าเลือดยังไม่หมดเราก็ยังสู้ต่อไป ห้ามถอยครับ เลือดใกล้จะหมดเราค่อยหนีทีเดียวครับ หนีก็ถ้ากระโดดได้ก็กระโดดหนี ไม่ต้องสู้นะครับ วิ่งหนีวิ่งให้วิ่งให้เร็วที่สุดครับ วิ่งหนีเข้าป้อมได้ยังดีครับ ป้อมเรานะครับ ไม่ใช่ป้อมเขา โดดสู้ไปครับ เลือดเหลือน้อยเราก็ดูดเลือดคืนครับ พลังไม่หมดได้ง่ายครับ สู้ไปครับ กินไม่ลงหรอกครับ เราจะไปถอยเล่น Taara สู้ไม่ไหวก็หนีครับ หนีหนีหนีเข้าป้อมเรานะครับ ไปสู้ต่อ ไม่ต้องกลัวไปต่อ ไปเลย ถ้าเลือดไม่หมดอย่าหนีนะครับ สู้อย่างเดียว ดันหน้าไปเรื่อยๆ สเต็ปใส่เลยครับ เต็มที่เก็บ ไปต่อครับ ไปต่อ ไปแล้วครับ เล่นอย่างนี้ยังไงก็ไม่แพ้ครับ ไปได้เรื่อยๆ รอจังหวะด้วยนะครับ เวลาเล่น อย่าผลีผลามเข้าไปนะครับ ถ้าเลือดเหลือน้อยแล้วก็หนีไปก่อน สู้ได้ก็สู้ สู้ไม่ได้แล้วก็ถอย ไม่ต้องกลัวครับ ใส่เต็มที่ครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับ ไม่ต้องกลัว